สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ เราก็หนูเพิ่งปลูกต้นไม้เสร็จนะคะหนูขอเอาไปวางกันนะคะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาเล่นเปียโนให้ทุกคนฟัง คิดถึงทุกคนเลยนะคะ ทุกท่านถ้าใครคิดถึงช่วยกดหัวใจให้หนูหน่อยได้ไหมคะ โอเคค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ หนูก็มีเปียโนให้มาเล่นนะคะโดเรมีฟาซอหรือโดทีลาซอฟานะคะ วันนี้หนูก็จะมาเล่นเพลงไม่บอกค่ะหนูให้ทุกคนไปทายหลังจากที่หนูเล่นเสร็จนะคะ ในคอมเมนต์ค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมีแอปนี้เลย แอป นี่นะคะเป็น metronome ที่เราจะกดเปิด ทีนี้ เราก็จะมีนี่เพลงนี้ เราก็จะมาเล่นให้ฟังนะคะ หนึ่งสองสามไปมีมีฟาซอซอฟามีเรโดโดเรมีมี เลเร มีมีฟาซอซอฟามีเรโดโดเรมีเรโดโดสองเลเรมีโดเรมีฟามีโดเรมีฟามีเรโดเรโซ มีมีฟาซอซอฟามีเรโดโดเรมีเร โดมีโดฟาซอซอฟามีเรโดโดเรมีเรโดโด เลเรมีโดเรมีฟามีโดเรมีฟามีเรโดเรโซซอมีมีฟาซอซอฟามีเรโดโดเรมีเรโดโดซอนี่เลยนะคะ เป็นเพลงของหนูที่หนูจะเล่นวันนี้นะคะ ถ้าใครรู้ส่งมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เอาใหม่นะคะ พูดใหม่นะคะว่าเมื่อกี้บางคนอาจจะไม่ได้ยินนะคะ ก็คือพูดว่า วันนี้นะคะ คือว่าถ้าใครอยากเล่นตามก็เล่นได้ แล้วอย่าลืมนะคะ ถ่ายส่งมาได้เลย ถ่ายคลิปก็ได้ หรือส่งเลยว่า วันนี้เราก็ รู้ว่าเพลงอะไร หรือถ้าใครไม่รู้ เดี๋ยวจะไปเฉลยนะคะในคอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวจะดูทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะแล้วก็คิดถึง จินนี่ครูแคทแล้วก็พี่เนเน่นะคะมากเลยค่ะ กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ สู้โควิดนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง Let's Start It ภาษาเรื่องสนุกด้วยนะคะ